โอ้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์นะครับโอ้ยมาดูอาจารย์ตุ้ม M27 ล้มกองแอสฟันนะครับ ดูสิครับ จะดูความทรหด อย่าเพิ่งดราม่านะครับพอดี มันไม่มีงบ milling นะครับ milling คืออะไร milling ก็คือ ที่เขาใช้ไอ้รถ กัดถนนนะครับใส่ผิวหรือกัดผิวของแอสฟัลต์ออกนะครับ นะ ดู ก็เลยใช้แมคโครขูดมาก็เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ปกติอย่างที่เห็นคลิปก่อนๆก็จะใช้รถเกรดช่วยลงสเกนดีไฟนะครับแต่ว่า แอดฟันที่มันโดนฝนนะครับหรืออากาศมันเย็นนะครับมันจะเกิดความแข็งความเหนียวกว่าที่โดนแดดร้อนๆนะครับ มันก็เลยได้เป็นแผ่นใหญ่มาแบบนี้แหละครับ โอ้ย เดี๋ยวมันหลุดโดน ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ใช้เกียร์สูงไม่ได้เดี๋ยวมัน ล้อมันฟรีเกินเดี๋ยว มันไป เรียกอะไรล่ะ พอมันฟรีเกินมันก็จะไป ทำให้หน้ายางเสียได้นะครับยางรถเกรดนะครับ โอ้โห อันนี้จะทำทางเบี่ยงนะครับ อันนี้กรวย <laughs> รถกรวย โอ้รถบด เรียกรถบดครับ ได้ โอ้โหอันนี้เกียร์3นะครับใช้เกียร์3โอ้ยเกียร์3นี่ ก็เกียร์กลางนะครับไม่รอบไม่ตกไม่อะไรนะครับล้อฟรีอยู่อย่างนั้นแหละครับ แต่ปกติมิกปูบดอัดทั่วไปก็จะใช้เกียร์4นะครับ อันนี้ทำทางเบี่ยงตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีท่อไหนนะท่อโอ้เนี่ยท่อตรงโน้นนะ ไอ้โย ตอด ตอดตอดรถออดเสีย พากเสียงด้วยตอดตอดด้วย เฮ้ย ครับจากก้อนใหญ่ๆนะครับรถ เหยียบไปเหยียบมาก็ ค่อยๆแตกค่อยๆหักจนเหลือก้อนเล็กๆนั่นแหละครับ อันนี้เราใช้แอดฟันมาปูทางเบี่ยงเพื่อไม่ให้มันฝุ่นนะครับ เปิดแตรสองทีนะครับให้รถบดเข้าได้เลยนะครับ บดนำมาก่อนนะครับให้มันแตกให้มันแน่นบ้าง พอรถเกรดปาดขูดหน้ามันก็จะได้ แตกละเอียดนะครับ นี่ก็น่าจะเบี่ยงโน่นแล้วครับ ถึง สาวๆเดินอยู่โน่นนะครับ แหม มอดเปิดแตรแซวสาวอีกติดๆอีก กลับรถนะครับ ว้าวโอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับท่านผู้ชม เราบดให้มันแตกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเราค่อยฉีกปูให้มันเต็มพื้นที่นะครับให้มันถึงเนี่ยตรงไหล่นี่แหละครับ นะครับจากเมื่อกี้แผ่นใหญ่ๆนะครับก็ละเอียดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลงกอง ก้อนนี้ก่อน
ตั้งวงแล้วมั้ง
นะ
ตั้งวงเลย
อยู่ไหนอ๋อ
แคม
หาเห็ดมั้ง
ให้
จักแล้วยังไม่ได้โทรมาเลย
ไปใครไปให้
ฮะ
ไปใคร
ไม่ ก็เขาชวนกันไปนั่นแหละเขาขยูกันนะ โน่นแหละครับจะลงยาวถึงรถบดโน่นแหละครับ ถึงเลยสามแยกไปพอดี โอ้น่าจะเหลือนะครับน่าจะต้องไล่มาข้างหน้าให้หมดนั่น แล้วก็เกียร์3นะครับ นั่นมันต้องแบบนั้นนะครับ ต้องค่อยๆหยอด การเทปู ยกเลยยกเลย มันติดข้างบนเยอะ ยกเลย <laughs> มาละ มันติดข้างบนเยอะเอียงนิดเดียวก็ล้มได้นะครับสิบล้อ แต่ถ้ามันไม่ติด เวลาเอียงก็สามารถยกดัมได้แต่ต้องดูวัสดุนะครับถ้ายกดัมปุ๊บมันไหลจ้วกลงมาเลยนี่ก็สามารถลงดัมเทได้เลยแต่เมื่อกี้ก็ โยกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า วัสดุตรงตูดมันลนก่อนทีนี้ไอ้ตรงข้างบนมันไม่ไหลนะครับ น้ำหนักอยู่ข้างบนก็ทำให้รถเอียงอาจจะล้มได้ อันนี้ก็มิกไปมิกมาก็ละเอียดนะครับ ดูฟรีฟรีฟรี
ครับ ได้ครับ ต้องเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหม ต้องเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหม ครับครับ ใครจะเป็นคนลอกให้ครับ เดี๋ยวหาให้ก็ได้ครับ
นั้นก็ตีกองไว้ให้รถบดขยับให้มันแตกนะครับเราจะได้เชฟหน้ามาคลุมไว้ที่เหยียบไปข้างล่างนะครับ มันก็จะปิดตามดนะครับทำให้ถนนเรียบขึ้นนะครับ อันนี้เราก็บดแล้วนะ แล้วก็ตีกองเทิร์นไว้ข้างๆนั่นแหละครับให้รถบดขยับให้มันละเอียดหน่อย แล้วก็เชฟมาคลุมตัวนี้แหละตัวด้านล่างนี่แหละ นี่ก็จะย้าย barrier นี่แหละครับไปไว้ข้างหน้านู่นรถเกรดนู่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ